ตั้งแต่หว่านมาฝนไม่ได้ฝนดีๆสักทีอ่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่งอกเลยครับ
ครับ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังมีความหวังครับว่า
ไม่ติดแล้วเฮ้ย
ไม่ละเพราะว่า
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
เข็นเพราะว่า
เห็นรอหลังก่อน
จากที่หว่านข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับไปประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่อนข้างจะกังวลกับนาน้ำหมิงนะครับ เพราะว่ากลัวว่าแกจะเสียเวลานะครับเพราะตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว เพราะถ้าข้าวที่แกหว่านไปเนี่ยมันไม่ขึ้นจริงๆนะครับ เราจะได้ไปเอาข้าวมาให้แกใหม่
เพิ่งมาลงเมื่อคืนเนี่ยลงมา ดีหน่อยอะตั้งแต่หวานมาฝนไม่ได้ฝนดีๆสักทีอะ จริง ผมเลี้ยงเพชรผมคือมาพอ หัวเชือกเข้าพอดีเออมันยังหมดถึงเวลาไปไอ้หนาว เออกำลังแกหันมันบ่ออกอ่ะเพราะว่าหันอย่างเข้าชุดนั่นมันหวานหน้ามันก็ออกก่อนอ่ะ มันก็ออกอยู่แล้วหวานหน้ามัน
CEO ว่าไง
ครับก็ตอนนี้ยังไม่งอกเลยครับ
ครับ ไม่งอก
น่าจะต้องติดตามตอนต่อไปครับตรงนี้
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังมีความหวังครับว่า <laughs> มันจะงอกครับผม
ว่าผลผลิตจะดี
ครับ มันต้องดีครับผมใช่เราเชื่อมือ
เรื่องดีนะ
แม่ทัพเรานะครับครับผม มันต้องดีครับ
ตอนนี้ยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าการหว่านแห้งเนี่ยนะจะ work ไหม ยังไงอีกสัก 2 อาทิตย์นะครับ เรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ เสร็จจากนาน้ำหมิงนะครับ เราก็ไปดูนาแม่ปอกันต่อเลยนะครับ แต่ก็
ไม่ติดแล้วเฮ้ย
ไม่ละเพราะว่า
ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
เข็นเพราะว่า
เห็นรอหลังก่อนแป๊บเดียว
เหนื่อยทุกทีนะครับกับรถนะเชี่ยวนะ <laughs> ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีไอ้แบตเนี่ย โอเคสตาร์ทติดแล้วไปต่อครับ นาที่แม่เปาะนะครับ เป็นแบบหวานเปียกนะครับ ก็พอเห็นข้าวแล้วก็แบบชื่นใจหน่อยนะครับ แต่ยังไงนะครับก็ต้องมาวัดผลกันที่ผลผลิตกันอีกทีนะครับ
ประมาณ 10 วันนะครับ ก็ ถือว่าเปอร์เซ็นต์การงอกได้ค่อนข้างดีมากครับ
อืม
ครับ แล้วก็คิดว่า น่าจะ โอกาสแตกกอน่าจะดีด้วยปีนี้ครับ
อืม
ว่าผลผลิตน่าจะโอเคเลย
ยังไงนะครับ คลิปนี้ส่งท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆ
ลอยไหลวะที่ถูก
มันเงอะพอคนมันเคยหัน
ปล่อยควายอยู่
หมูนี่มาอย่างกันเนี่ยนะ
ยังไงไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ